มาดูฮะเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นก็คือเป็นพ่อค้าขายทุเรียนของ
ค่ะ
ลำปางนะครับเขามีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook ของเขาเองครับข้อความของเขานะใน Facebook เขียนไว้แบบนี้ครับ ผมอยากจะเอารถคันนี้ถวายวัดคันนี้แหละคันนี้แหละนะฮะ
อือ ๆ ๆ ๆ
ขอวัดที่ขาดแคลนรถเก๋งใช้งานจริงๆครับ
อืม
คันนี้ น่าจะตายมาแล้วสองศพ
หือ
คือแบบว่ารถคันนี้ไม่อยากจะขายต่อครับ สงสารคนที่ซื้อไปใช้งานต่อเพราะว่าผมเพิ่งโดนผีหลอกเมื่อคืนตอนตีหนึ่งจบโพสต์
อุ๊ย คือเจ้าของโพสต์เนี่ยนะคะ โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับรถคันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ว่าซื้อมาให้ลูกน้องไว้ขับไปทำธุระต่างๆ โดยมีคืนหนึ่งเนี่ยตัวเองเนี่ยนะ ขับรถคันนี้ไปที่ร้านซักผ้าตอนตีหนึ่ง ระหว่างรอผ้าก็กลับมานั่งรออยู่ในรถอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงคนหายใจดังมาก
มาจากเบาะหลังอย่างนี้ฮะ
ดังมาจากเบาะหลัง
อ่ะคุณนั่งอยู่ใช่ไหม
อ่ะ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 นั่ง นั่งอยู่นั่งอยู่
<laughs> สาธิตสาธิต
ตีหนึ่ง
เสียงแก่นะเสียงต้องแก่กว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ถ้า ถ้าฉันเป็นกู้ภัยอย่างเงี้ยฉันจะหันไปถามออกซิเจนไหมคะ คือแบบหายใจดังมากอะ แล้วยังไม่พอนอกเหนือ นอกเหนือจากเสียงหายใจแบบนี้ ยังมีเสียงขยับ
ยังมี
ขยับเบาะเบาะอะ เอียดเอียดเออ
เบาะหลังอะเหรอ
เอียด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 
ก็แปลว่าแบบคือ
อย่างนี้อีก
เอาง่ายๆก็คือเหมือนว่ามีคนนั่งอยู่ที่เบาะหลัง
อ่ะ
เขาก็คิดก่อนว่าเอ๊ะเสียงตัวเอง
หรือ หรือเออ
มโน ละเมอครึ่งหลับครึ่งตื่นหรือเปล่า
หรือเสียงตัวเองหายใจดังเกินไปไหม เลยกลั้นหายใจ
ฮึบ
ลองพิสูจน์ดูฮึบ
เสียงยิ่งดังชัดเลยตอนนี้
ดังชัดเลยคราวนี้ขนหัวลุกสู้เลยค่ะ คุณผู้ชมขาพร้อมกับเสียงขยับไปขยับมาที่เบาะหลัง
อืม
เท่านั้นเองขาก็แข็งแต่ก็เปิดประตูออกมาจนได้
วิรอ
บอกว่าสวดมนต์อ่ะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกบทที่นึกออกเนี่ยนะคะ จากนั้นเสียงดังก็หายไปค่ะตื่นเช้ามา
แล้วเขา แล้วเขาก็กลับบ้านเขาก็กลับบ้านอืม
กลับบ้านกลับบ้าน ตื่นเช้ามาก็เลยเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่าแม่ไปถามหมอดู นะคะ
แม่ไปถามหมอดู
แม่ไปถามหมอดู บอกว่ารถคันนี้เป็นรถเก่า ซึ่งเจ้าของรถคันเก่าเนี่ยอาจจะเสียชีวิตแล้ว
หมอดูบอก
และก็ไม่ได้ทำพิธีสูตรถอน
อะไรคือสูตรถอนน่ะ
คืออาจจะถอน
สวดถอน
สวดสูตรเขาเรียกใช้สูตร
ถอนวิญญาณออกจากรถนี่เหรอ
อาจจะอย่างนี้เออ
อ๋อเหรอมันต้องมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
หนูก็ไม่รู้
คือบางทีเขายึดติดกับของหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
หรืออาจจะเป็นรถที่ไปชนเข้ามาหรือเปล่า
อ่าก็เขาบอกว่า
หรือว่ามีคนตายในรถ
อ่าแต่อ่าสมมติว่ามันก็มันมันอาจจะเป็นความเชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง search ดู
เออ
ว่ามันมีพิธีสูตรถอนอะไรมันคือแต่ในที่สุดเขาบอกว่าเพราะไม่ได้ทำอันเนี้ยก็เลยทำให้เจ้าของรถคันคันนี้ซึ่งน่าจะเสียชีวิตแล้วเนี่ยยังมาหลอกหลอนอยู่นะครับซึ่งคนคนนี้ที่โพสต์นี่นะฮะพ่อค้าขายทุเรียนคนนี้นะเป็นเจ้าของรถคันนี้ลำดับที่หก
นะ ลำดับที่หก
อืม
ไม่ใช่รถมือสองรถมือหก
มือ
นะครับ
มือหกเลย
ซึ่งตามภาพเนี่ยรถคันนี้น่าจะอายุประมาณยี่สิบปีแล้วและมีประวัติเคยพลิกคว่ำมาแล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งตัวเขารู้นะว่ารถคันนี้พลิกคว่ำมาแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีคนตายหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อนที่รู้จักกันนี่เขาทำเต็นท์รถแล้วเขาขายคันนี้ให้ในราคาถูกมากเขาบอกว่าราคาตลาดมันน่าจะอยู่สักประมาณแสนสองอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับเพื่อนขายให้แค่แปดหมื่นแต่บอกว่าเฮ้ยคว่ำมาแล้วนะ
ค่ะ จริงๆอั๋น ถามตรงๆเถอะ เวลาที่รถราคาที่ถูกมากๆเนี่ย แกไม่เอ๊ะไม่อ๋อเลยเหรอ?
เขารู้อยู่แล้วอ่ะถ้าเขาเลือกจะเอาของถูกอีกอย่างนะอ่ะพูดตรงเขาไม่ได้ขับเองไง
เขารู้อยู่แล้วว่ารถเคยคว่ำ เขาไม่รู้
อา
เขาไว้ทำธุระต่างๆ
เขา เออเขาซื้อมาเป็นแบบรถแบบรถจิพาถะให้ลูกน้องส่งทุเรียนหรืออะไรเงี้ย
ก็นี่ไง จะได้รู้ไงว่ามี
นี่
ออปชัน แถมไง
นี่หนูบอกเลยนะใครโดนผีหลอกเนี่ยนะแนะแนะนำให้ถาม
เออ อืม
เพราะเคยตบกับผีมาแล้ว
ถามใคร
ทำอะไรพี่ธง
ถามหนูนี่ คุณธงธงมกจกเคยตบกับผีมาแล้วคุณผู้ชม อันนี้คือเรื่องจริง
ยังไง
คือวันนั้นเลิกถ่ายละครประมาณตีสองอยู่กับแม่สองคนที่บ้าน
อา
แม่นอนบนเตียงแล้วก็เป็นเตียงแล้วมีหมาข้างๆแม่แล้วเราอะกลับมาเราก็นอนข้างๆแม่คือนอนกับพื้น
แปลว่าในห้องไม่ได้มีคนเดียวด้วยนะ
ไม่มีมีแม่กับหนูสองคน
อืม อืม
อืม
และมีหมาอีกหนึ่งตัว
อืม
อือ ๆ ๆ
เคลิ้มหลับมาถึงตีหนึ่งนอนประมาณตีสองเคลิ้มแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ดีๆมีผู้หญิงเป็นเงาตะคุ่มมายืนค่อมหน้าหนู
อืม แล้วคุณรู้ได้ไงเป็นผู้หญิง
ก็หนูมองเห็นไปอย่างเงี้ย
เห็นหน้าเลยเหรอ
หนูลืมตาขึ้นแบบเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นเห็น
แปลว่ามีคิ้วตาจมูกปากนี้เลยเหรอ
เห็น เสร็จแล้วก็มายืนชี้หน้าหนูหนูก็อ้าว คนนี้เป็นใครหนูหันไปดูแม่แม่ก็ยังอยู่นี่
แล้วแบบเขาเขาดูเขาดูเหมือนแบบบุ๋มปนัดดามายืนหรือว่าเขาดูตาเป็นไฟ
อ้าว แล้ว
หน้าขาว
เขาดู คือตัวรู้ว่าเป็นรูปร่างแต่ตัวเขาดำปี๋เลย
อ๋อเหรอ
หัวหยิกๆเลยยืนชี้หน้าอยู่หนูก็เอ๊ะเขาเป็นใครหนูก็นึกในใจเราโดนผีอำหรือเปล่า
เออๆ ๆ
แล้วก็ขยับตัวอ้าวขยับตัวได้
อา ขยับตัวได้ด้วย
ผีไม่ได้อำถ้าผีไม่อำแล้วคนนี้ใครอ่ะทำไมมาอยู่ในบ้านหนูบอกออกไปอยู่นี่แค่พูดมันตบเลย
อา อา เออ
เขาตบเขาตบพี่เหรอ
ผีตอนนั้นตบหน้าหนูตบเพี้ยอย่างเงี้ย
แล้วพี่แล้วพี่รู้สึกถูกตบป่ะ
สะดุ้งสะดุ้งตื่นเลยพอตื่นมาหูวิ่งเหมือนคนดีดหนังกระติกข้างหูวิ่ง
แปลว่าเราแล้วเจ็บป่ะหรือแค่วิ่งอย่างเดียว
รู้สึกเจ็บเสร็จแม่หนูอยู่ตรงเนี้ยแม่หลังหลับอยู่ตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะแม่ลุกมาตบเราหรือเปล่า
อา เออ ๆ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 
แม่ยังหลับอยู่หมาก็อยู่กับที่หลับไม่มี
เออ
อ่า
ใครรู้สึกอ้าวหนูโดนผีอำจริง
เออ เออ เออ
หรือบอกแน่จริงมาอีกรอบนางมาคราวนี้
เออ
เดี๋ยวก่อนนี่คือตื่นแล้วเหรอ
หนูกึ่งหลับ ตื่นแล้วแล้วหนูลงนอนอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทั้งหมดทั้งปวงนี่คือเรื่องความนี่คือ
อืม
ความจริง
อ่ะ
หนูกล้ายืนยันนี่คือความ
เป็น
ค่ะ
จริง
ความจริงเป็นความจริงของคุณธงธงเพราะฉะนั้นต้องขอพูดว่ามันเป็นความเชื่อในอีกด้านหนึ่ง
ใช้
อืม
อ่าอ่าอ่า
วิจารณญาณในการฟังนะฮะหนูนอนไปอีกนอนบอกได้จริงมามันมา
ครับผม
อืม
พอมาคราวนี้หนู
แล้วมันมายังไงมันเดินมาเหรอหรือมันหนึ่งสองสามปึ้งอย่างเงี้ยพี่
พอมาดูกึ่งหลับกึ่งตื่นว่าแล้วหนูเห็นเห็นว่าเขายังอยู่
อืม
อ๋อเหรอ
เสร็จเขายืนชี้หน้าอยู่เขาจะตบหนูอีกหนูก็แช่งเขาเลยบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางก็มีทำไมปล่อยให้เข้าบ้าน
อืม
เราผ่อนบ้านนางเขาไม่ช่วยผ่อนว่าก็ได้ไงใช่แล้วหนูรัวตบเลยนะพี่เขาก็ทำท่าจะตบหนูตบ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 แล้วแช่งตบไปแช่งไป
แล้วตบตบแล้วตบโดนด้วยเหรอ
หนูไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าหนูตบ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 แล้วและหายไปเลย ผีหายเลย
ตบจนผีหาย
หนูบอกแล้วหนูไม่กลัวเพราะฉะนั้นเราอย่ากลัวผี
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นใครมีปัญหานะฮะติดต่อคุณธงธงนะตบไล่ผีอยู่ที่นี่เลยเนาะ
อืม
ตบไล่ผีเยอะขึ้นนะ
ใช่
เออเออ
ตบไล่ผีไม่กลัวนะนางไปเลยตอนเช้าตื่นมาเลยถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่บอกแม่ถูกหวย
อืม อ่ะแต่
แล้วแม่
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
แล้วแม่ก็เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่แบบตื่นมา
จุดธูป
ไม่
จุดธูปให้คนให้เข้ามากินในบ้าน
ไม่แม่ไม่ นี่ ๆไม่ใช่แม่บอก
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่แม่บอก <chuckles> ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น หน้าบวมไปหมดเลย <laughs>
ตบแม่ไปด้วยแต่คือคืออ๋อแล้วแล้วแม่เหมือนกับเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางแล้ว
ใช่หนูคิดว่าเจ้าที่เจ้าทางเอ่อผีทำให้ฤาษีได้เข้าบ้าน
เผลอปากไปเชิญอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ๋อเหรอ
แล้วเราก่อนนอนเราไปกินกล้วยที่แม่ถวาย
อ๋
อื
เขาคงคิดว่าของเขาหรือเปล่า
ม
อ ไปแย่งเขาหรือ
ในมุมหนูนะ
อ่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมและ
เปล่า?
ค่ะ
รับฟังนะครับผมไม่ได้บอกผมไม่เชื่อแต่มันก็มันเป็นเรื่องที่พูดยากเรื่องแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่
แซะให้ซีดแซะให้ซีด แซะให้แซะให้แซะให้ซีแซะให้